สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พามา Garden Center จ้ะ Garden Center ก็หมายถึงที่แหล่งขายพวกกล้าผักกล้าพันไม้อะจ้ะ พวกดิน พวก
Watch out for fish.
อะไรที่เกี่ยวกับ garden เนี่ยจ้ะ โอเคอันดิ สวยไหมทุกคน สวยเนาะ นี่ กระถางละ7 ปอนด์จ้ะ กระถางละ7 ปอนด์สีสวยสวยดู ดอกไม้เมืองหนาว ตรงนั้นก็สวยจ้ะ ตรงนี้สวยดีนี่นี่นี่ดอกไม้เมืองหนาวจ้ะโอ้ของด้านนอกก็มีจ้ะ ด้านนอกจะเป็นพวกดอกกุหลาบแบบเลื้อยอะจ้ะ แล้วก็ดอกไม้ป่า 2 for 20 ปอนด์แพงนะทุกคน สองกระถาง20 ปอนด์อันเนี้ยสวยไหม ราคาค่อนข้างแพงที่นี่ นี่จ้ะสวยสวยราคาค่อนข้างแพงเนี่ยนี่โอ้พริก พริกพุ่ม5 ปอนด์จ้ะนี่กระถางหนึ่งนี่สีส้มพริกพริกพริกอันนี้ก็แบบไว้ปลูกโชว์จ้ะนี่ไว้ปลูกโชว์เนี่ยคล้ายๆของจอยนี่สวยเนาะนั่นน่ะอันมีหลายสีนะทุกคน สีชมพูชมพูอ่อน สีเหลือง สีเขียวอะไรประมาณเนี้ยนี่จ้ะแต่พริกเนี่ยเยอะมากดูอันนี้เขาจะเป็นสีอย่างนี้เนี่ยดูพริก ก็คงจะเผ็ดอยู่หรอกจ้ะนี่ฝนตกหนักมากเราจะพาไปดูต้นผลไม้ฝั่งนู้นทุกคนมีต้นผลไม้ขายอยู่ไปพาทุกคนไปดู ต้นพวกต้นพลัมอะจ้ะ ต้นพลัมแล้วก็ต้น พวกแอปเปิลนะจ๊ะ อันนี้ต้น ที่จอยมาซื้อส่วนใหญ่ก็ที่เนี่ย อันนี้ต้น crab apple นะเพื่อนๆนะ ราคา 80 ปอนด์จ้ะนะนี่ ขาดอีกทีนึง 80 ปอนด์ นี่ก็ต้นแอปเปิลจ้ะ ราคา 70 ปอนด์จ้ะเนี่ย นะ อันนี้คือต้นผลไม้จ้ะ ที่จอยซื้อมาซื้อไปปลูกนั่นแหละเพื่อนๆนะ เนี่ยกระถางเขาจะประมาณเนี้ย เอาไปปลูกก็ ติดลูกปีหน้าก็ติดลูกอย่างเงี้ยจ้ะ ปีสองปีก็ติดลูกอย่างเงี้ย นี่นี่ ราคาต้นกระถางละ70 ปอนด์ อันนี้ cooking apple เนาะ อันนี้แบบว่า อันนี้สำหรับกินกินเลยจ้ะนะ ไม่ได้ cooking อันนี้ cooking เอาไว้ทำอาหารนั่นน่ะ นี่อย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้นแพรจ้ะ นี่แพรนี่ก็ประมาณ40 ปอนด์จะไม่แพงเนาะแพร กระถางเขาก็ประมาณนี้จ้ะนี่นี่ อันนี้แอปเปิลจ้ะ มีหลากหลายสายพันธุ์ อันนี้ก็แพรจ้ะ แพรลูกสีแดง ต้นละ40 ปอนด์จ้ะเนี่ย 39 99นี่ อันนี้ก็แพรจ้ะ ราคาเท่ากันนะจ้ะนะ อันนี้แพรพันธุ์นี้จะอร่อยจ้ะเนี่ยพันธุ์อย่างเงี้ย จะอร่อย อันนี้ราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็40 ปอนด์จ้ะนี่40 ปอนด์ นี่ก็แพรจ้ะ หน่อไม้ก็มีนะนี่ อันนี้ไม้ อันนี้ก็ หน่อไม้จ้ะ อันนี้ไงต้นพลุมที่จอย ที่ไอเนี่ย อันนี้วิกตอเรียที่จอยเก็บที่โรงเรียนนะเพื่อนๆนะ ราคานะ70 ปอนด์จะต่อกระถาง70 ปอนด์เนี่ย ต้นหนึ่งเนี่ย70 ปอนด์ อันนี้พันธุ์เหมือนที่ว่าจอยปลูกที่บ้านนะจ๊ะนะ อันนี้ 40 ปอนด์ อันนี้ก็คือลูกพลุมอะจ้ะนะ ลูกพลุมลูกพลัม อันนี้เห็นไหมที่เขาตากแห้งไปทำแจมเอาไปทำพาย มันมีหลายสายพันธุ์จ้ะ อันนี้ก็40 ปอนด์จ้ะ ต้นกระถาง ประมาณนี้จ้ะ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้วิกตอเรีย ที่ว่าจอยไปเก็บจากโรงเรียนนั่นแหละ นี่ก็วิกตอเรียจ้ะ ราคาก็70 ปอนด์จ้ะอันนี้ อันนี้70 ปอนด์ อันนี้ก็70 ปอนด์จ้ะ นะ นี่นี่ นี่ก็เหมือนกันวิกตอเรียจ้ะ กระถางก็ประมาณนี้จ้ะทุกคนนี่นี่นี่ ส่วนนี่ก็แพรจ้ะนะ อันนี้ราคา70อันนี้ก็ประมาณ70เหมือนกันจ้ะนะ ส่วนใหญ่จะแพงจ้ะ นี่ กระถางแพร กระถางต้นแพรอันนี้ กระถางต้นมะเดื่อป่ามะเดื่อฝรั่งเพื่อนๆมะเดื่อป่าเฉยเลยมะเดื่อฝรั่งจ้ะต้น fig นะ อันนี้ก็ต้นพลัมจ้ะ พันธุ์สีดำ พันธุ์สีดำก็ราคาเท่ากันแล้วจ้ะ อันนี้ก็ไอ้ต้น เชอรี่จ้ะพันธุ์เหมือนของจอยอะจ้ะนี่ อันนี้ราคา70เหมือนกันจ้ะ70ปอนด์ นี่ก็เหมือนกัน70ปอนด์จ้ะ อันนี้ไม่ใช่70ปอนด์อันนี้40ปอนด์จ้ะ เนี่ยต้นนี้ใหญ่อยู่ติดลูกเร็วอยู่อันนี้ก็เหมือนกันเพื่อนๆ70ปอนด์นี่ อันนี้ เชอรี่จ้ะนี่มีแต่เชอรี่ทั้งนั้นนะเพื่อนๆราคาเท่ากันหมดเชอรี่ตรงนี้ นี่ ส่วนนี้ก็ ต้น แอปเปิลจิ๋วจ้ะ crab apple เนาะ เนี่ยต้น crab apple เพื่อนๆโซนเขาอย่างเงี้ย อันนี้ดูสิอะไร แอปเปิลจ้ะ cooking apple นี่เชอรี่จ้ะ จอยอยากรู้ว่าต้นอันนี้มันคือต้นอะไร มันมีรูปอย่างนี้ไหนดู ลูกต้นอะไรก็ไม่รู้เพื่อนๆ ดู ไม่รู้หรอกลูกอะไรสาวรสคล้ายๆสาวรสอ่ะ อันนี้ ต้นลูก fig จ้ะ เนี่ยจ้ะประมาณนี้ ส่วนนี้ก็ต้นไม้ประดับจ้ะฝนตกแรงแรงวันนี้เพื่อนๆเอ้ย แรงคักแรงแน่ มุมนี้ก็สวย Garden Center มีอาหารเช้าด้วย อันนี้จอยชอบอันนี้สวยดี นี่ก็สวย หลากสีสันทุกคน มีแต่งามๆนี่ก็ต้น ไอ้สักอย่างเนี้ยเพื่อนๆสำหรับ ปลูกอะจ้ะงามดีอยู่ พอหน้าหนาวเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงจ้ะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นหัวดอกไม้นะเพื่อนๆนะ พวกดอกดัฟฟเดลจ้ะนี่ หัวดอกไม้ นี่ที่ต้องใช้หัวปลูกจ้ะ ก็เหมือนดอกไอ้เนี่ยนี่ ดอกโคคัสเนี่ยนะก็ใช้หัวจ้ะเขาจะมีหัวจ้ะทุกคนเนี่ย หัวก็คล้ายๆหัวหอมมาจ้ะ มีหลากหลายสีจ้ะเนี่ย ราคาเดี๋ยวเราจะดูราคาก่อนนะ ราคาเขาไม่เขียนไว้ทุกคน นี่ เงี้ย ปลูกไว้สำหรับช่วงที่แบบว่าช่วงสปริงอะจ้ะนะเนี่ยสีนี้จอยชอบ เนี่ยพันธุ์ที่ต้องใช้หัวปลูกจ้ะแล้วอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ดอกไฮยาซินเหรอ ไฮยาซินหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเรียกไม่ถูกก็ขอโทษขออภัยคล้ายๆหัวหอมจ้ะเนี่ย 3ถุง12ปอนด์ถุงหนึ่งก็5ปอนด์อ่ะทุกคน มีหลายสี สีชมพู สีม่วง สีแดง สีเหลือง สีส้ม สีส้ม แต่ต้องใช้หัวปลูกนะ อันนี้โซนนี้ก็ทิวลิปจ้ะ โซนนี้ก็บรรดาทิวลิป ทิวลิปก็ใช้หัวเหมือนกันเพื่อนๆเนี่ยใช้หัวปลูก หัวคล้ายๆหัวหอมมาจ้ะ อันนี้สวย อันนี้ก็เหมือนกันจ้ะ 3ถุงราคา12ปอนด์ เออสวย มีแต่งามๆข้างบนนู่น งามไหม จะมีหลายหลากหลายพันธุ์เนี่ยเห็นไหมนี่ นี่ นี่นี่ สวยนี่ อันนี้สวย อันนี้คือแบบว่าปลูกด้วยหัวทั้งนั้นอาจารย์นี่หัวเขา นี่ นี่ บลูเบล ทุกอย่าง นี่ไง หัวเขาเนี่ย ไอ้นี่ นี่หัวเขานี่ หัวดอกไม้ นี่จ้ะ ดอกนี้ นี่ดอกนี้ ประมาณนี้จ้ะ ช่วงนี้เขาก็จะเอาดอกหัวดอกไม้มาปลูกกันนะจ๊ะทุกคน อันนี้20หัวนะ 7ปอนด์จ้ะ นี่ เยอะ นี่ อันนี้ ทิวลิป อันนี้หัวเขาจ้ะเนี่ย หัวเขาประมาณนี้นี่ มีสีนี้ด้วยนี่ 5ปอนด์ 6ปอนด์ ไปดูตรงนู้น อันนี้ผักจ้ะ พวกถั่ว ถั่ว แพงอยู่เพื่อนๆเอ้ย ไปดูกรีนเฮาส์ แพงมากเลยเพื่อนๆนู่นนะ แพงพี่แอนดี้ ก็พวกปุ๋ยจ้ะนะพวกปุ๋ย นั่ง มะเขือต่างๆกันนี่ พันธุ์มะเขือเทศต่างๆ เห็นไหม มีข้าวโพดเดี๋ยวพันธุ์ข้าวโพด พันธุ์หัวสวีท พวกผักสลัด นี่จ้ะ อันนี้ดอกไม้จ้ะ อันนี้พันธุ์หัว radish จ้ะเนี่ย radish ปุ๋ย พวกปุ๋ยพวกอะไรอย่างเงี้ย สวยเนาะ อันนี้ไว้ปลูกข้างในจ้ะทุกคนเนี่ย สวยดี นี่ 5 ปอนด์ 5 ปอนด์ 6 ปอนด์นู่น ป้าดราคา เอ๊ะ สวยไหม นี่ มะนาว มะนาว อันนี้ก็สวยนะทุกคน No, it's a real. It's real, darling. อันที่ถามว่าก๊อปปี้บอกว่าไม่ใช่ ของจริง นี่นี่ต้นส้ม มะนาวสิ ส้มที่ไหน มะนาว นี่นี่กระบองเพชรครับ เดี๋ยวก่อนอ๋อเห็นไหมไอ้สิมันส้มเชงไอ้ส้มอันนี้เพื่อนๆเขาเรียกส้มอะไรนะ ที่แบบว่าต้นเปรี้ยวๆลูกเล็กๆอ่ะสวยกล้วยไม้ อันนี้กล้วยไม้ สวยนะเนี่ยนี่เขาฤาษีเพื่อนๆเขาก็มีขายจ้ะเนี่ยนี่เขาฤาษีนั่นไง มีขายเยอะเขาฤาษี25 ปอนด์เพื่อนๆเอ้ยดูนี่ว่านหางจระเข้ก็มีจ้ะว่านหางจระเข้ก็มี ต้นกล้วย ต้นกล้วยก็มีมั้งแถวนี้ประมาณนี้แหละทุกคนโซนนี้ไม่ได้ดูเลยต้นไม้อันนี้โซนต้นไม้เรียนเดินตามต้อยต้อยค่ะโอ้มะพร้าวอันเดี coconut how much? 25 25 pound 25 ปอนด์เพื่อนๆต้นมะพร้าวนะ25 ปอนด์นู่นมะพร้าวนี่สับปะรดอันดิ pineapple ลูกสับปะรดเนี่ย pineapple 17 pound อันนี้ก็กระถางจะไว้ใส่ในบ้านนั่นแหละ ไว้โชว์ไว้อะไรอย่างเงี้ย เออ จะซื้ออันนี้ให้พี่แอนดี้ทุกคน พี่แอนดี้ชอบกินเนี่ยแอนดี้ buy for you
Okay.
ซื้อให้แอนดี้แต่แอนดี้ชอบกินเดี๋ยวจอยจะไปจ่ายเงิน เดี๋ยวเทคโก
Zesty lemon and lime drizzle.
แวะซื้อของด้วยจ้ะ จะเอาไหนก็เอา What you want? อันนี้ก็เหมือนผัดไทยอะทุกคน ผัดไทย อันนี้เส้นผัดไทย เส้นก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็เส้นไทยสเตอร์ ของไทยนี่แหละจ้ะ นี่ก็ผัดไทย อันนี้ก็ Thai green curry Thai red curry อันเดีย แกงเผ็ด แกงเขียวหวานจ้ะ ในร้านเนี่ยเขาขายทุกอย่างเลยเพื่อนๆ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นี่พวกถั่วมั้ง แต่เส้นอันนี้เนาะเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวคงจะแซ่บอยู่เพื่อนๆ เหมือนเส้นแห้งอะจ้ะ เดี๋ยวจะเอาลงเอาไปสักอัน จะลองโอ้ยฝนตกทุกคน ไป พี่แอนดี้จอดรอละ ฝนตก ฝนตก ฝนตกจ้ะ ไปไปกลับบ้าน